โคม Solar cell LED WGSL-01 Motion Sensor ตัวโคมสามารถประกอบได้ 2 รูปแบบนะครับ นี่คือแบบที่ 1 เอาโคม LED ประกบกับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ครับ และแบบที่ 2 ครับ สามารถแยกโคม LED และแผงโซลาร์เซลล์ออกจากกันแบบนี้ได้ครับ สำหรับการติดตั้งครับ ติดตั้งได้ถึง 4 รูปแบบเลยทีเดียวครับ มาดูอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าครับ ตัวโคมมาพร้อมกับอุปกรณ์การใช้งานครับ มีทั้งรีโมทควบคุม แท่นปักดิน และก็น็อตพุกครับ การติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบปักดิน และทั้งแบบยึดผนังแบบนี้ครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ควรติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในที่ที่แสงแดดส่องถึงด้วยนะครับ ใช้งานง่ายด้วยรีโมทควบคุมครับ ปุ่มเปิดปิดหรือ on off ก็สามารถเปิดปิดการทำงานของตัวโคมไฟได้แบบนี้นะครับ ปุ่ม P นะครับ
เมื่อกดปุ่มนี้ไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง เมื่อเดินผ่านโคมไฟจะติดอัตโนมัติ 100% เต็มนาน 20 วินาที และเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวในบริเวณนั้น โคมไฟจะหรี่แสงลดลงเหลือ 50% นานตลอดทั้งคืนครับ
ปุ่ม R นะครับ จะควบคุมการทำงานของโคมไฟด้วยรีโมท โคมไฟจะกระพริบรับสัญญาณ 1 ครั้งครับ และที่รีโมทนะครับจะมีปุ่ม
4H
นั่นหมายถึงโคมไฟจะสามารถใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมงครับ และเช่นกันครับปุ่ม 8H นะครับ โคมไฟจะสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งคืนถึง 8 ชั่วโมง เมื่อกดปุ่มนี้แล้วโคมไฟจะกระพริบรับสัญญาณ 1 ครั้งครับ ปุ่มลบนะครับ กดเพื่อลดความสว่างของโคมไฟครับ สามารถลดความสว่างได้ตามที่เราต้องการนะครับ และปุ่มบวก นั่นคือการกดเพื่อเพิ่มความสว่างของโคมไฟนั่นเองนะครับ มีให้เลือกด้วยกันถึง 2 แสงนะครับ ทั้งแสง Daylight และแสง Warm White ครับ ตัวโคมมีขนาด 6 วัตต์ ให้ค่าความสว่างที่ 800 ลูเมนครับ เมื่อเวลากลางคืน โคมไฟจะติดอัตโนมัติแบบหรี่แสง 50% ครับ และเมื่อมีการเคลื่อนไหวในระยะ 2-6 เมตร โคมไฟจะเปิดติดแบบสว่างเต็ม 100% ครับ และเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลา 20 วินาทีครับ โคมไฟจะปรับหรี่แสงลดลงเหลือ 50% ครับ กันน้ำกันฝุ่นด้วยมาตรฐาน IP65 ครับ เหมาะสำหรับการใช้ภายนอกงานกลางแจ้ง และสามารถตกแต่งสวนหรือบ้านของคุณให้สวยงามได้นะครับ โคม Solar cell LED WGSL-01 Motion Sensor 2 in 1 หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ